สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลน่าสนใจเป็นวิดีโอ YouTube จากช่องไคชิโน เอ ไอ ไดนากุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวิดีโอนี้เขาสาธิต สิบ วิธีใช้ Copilot ใน Excel เลยตั้งแต่งานง่ายๆ จนถึงขั้น Advanced เลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าเออมันจะช่วยให้ชีวิตคนทำ Excel ง่ายขึ้นได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ คือหลายคนอาจจะคุ้นกับ ChatGPT เนาะ แต่ Copilot เนี่ยเอ่อมันก็ใช้โมเดลภาษาเดียวกัน แต่ข้อดีคือมันอยู่ใน Ecosystem ของ Microsoft เลย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะในองค์กรที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องเออความปลอดภัยหรือลิขสิทธิ์ที่อาจจะใช้ ChatGPT ข้างนอกไม่ได้
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่าอืมบางที ChatGPT อาจจะดูเหมือนเก่งกว่า หรือมีอะไรใหม่ ๆ เร็วกว่า แต่ในบริบทของ Excel แล้ว Copilot นี่ถือว่าแบบทรงพลังมาก ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ อย่างในวิดีโอที่ว่าเนี่ย โอ้โหเขาโชว์เยอะมากตั้งแต่แบบสร้างกราฟอัตโนมัติ
ค่ะ
วิเคราะห์ข้อมูลหรือแม้กระทั่งเขียนโค้ด วี บี เอ หรือ Python
ใช่ค่ะ ทำได้เยอะจริง ๆ
โอเค งั้นเรามาเอ่อลองแกะดูทีละส่วนกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกที่วิดีโอเขาเน้นมาก ๆ เลยคือการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็สร้างภาพข้อมูลหรือ Visualization
ค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรที่แบบเห็นภาพชัดมากเลยนะคะ คือสมมุติเรามีข้อมูลในชีตเยอะ ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
แค่เราเปิด Copilot ขึ้นมาแล้วถามเป็นภาษาเราเองง่าย ๆ เลย เช่นเอ่อช่วยดูกราฟแนวโน้มยอดขายให้หน่อย หรือว่ามีข้อมูลตรงไหนในตารางนี้ที่ดูแปลก ๆ ไหม
อือฮึ
Copilot มันก็จะไปวิเคราะห์แล้วก็เสนอมาให้เลย อาจจะเป็นกราฟ เป็น pivot table หรือเป็นข้อสรุปสั้นๆ
โหเร็วเลย
ใช่ค่ะ เร็วมากอย่างในวิดีโอเขามีตัวอย่างถามว่า ความสัมพันธ์ระหว่างค่าโฆษณากับยอดขายเป็นยังไง
ครับ
มันไม่ได้แค่สร้างกราฟให้นะคะ แต่ยังชี้จุดที่แบบเออน่าสนใจหรือที่เราอาจจะมองข้ามไปได้ด้วย
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่มันชี้ให้เห็น
ก็อาจจะบอกว่าเออพบว่าพอค่าโฆษณาช่องทางนี้เพิ่ม ยอดขายสินค้าตัวนั้นกลับลดลงนิดหน่อยนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งปกติเราอาจจะต้องนั่งหานั่งวิเคราะห์นานเหมือนกันกว่าจะเจอ
หูดอามเฮถามหินสายอินน่ายขั้นยันเลยเลยครับ ไม่ต้องเป็นเซียน Excel ก็ทำได้
ใช่เลยค่ะ แค่คลิกปุ่ม Copilot ที่อยู่บน Ribbon นะคะแล้วก็ยืนยันช่วงข้อมูลที่เราจะดู แล้วก็ถามได้เลย
กด Add to Sheet ได้เลยด้วยไหมครับ
ได้ค่ะ เพิ่มกราฟลงชีตใหม่ได้เลยสะดวกมาก
อืม แล้วนอกจากการวิเคราะห์ภาพรวมแล้ว การจัดการข้อมูลยิบย่อยล่ะครับ อย่างการจัดรูปแบบหรือเรียงข้อมูล
อ๋อ อันนั้นก็ง่ายเลยค่ะ ในวิดีโอก็มีโชว์เหมือนกัน สั่งง่ายๆเลยเช่น ทำให้ค่าที่เยอะสุด สิบ อันดับแรกในคอลัมน์ยอดขายเป็นตัวหนา
ครับ
หรือเรียงข้อมูลในคอลัมน์ engagement rate จากน้อยไปมาก อะไรแบบเนี้ย Copilot ก็จัดการให้ปุ๊บเลยค่ะ
โอ้โห ประหยัดเวลาคลิกไปเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันทำให้ข้อมูลดูง่ายขึ้นด้วยไงคะ แบบว่าดูสะอาดตาเข้าใจเร็ว ไม่ว่าจะเอาไปทำ present ต่อหรือเราดูเอง
ครับผม แล้วก็มาถึงเรื่องที่เอ่อผมว่าหลายคนน่าจะปวดหัวที่สุดเวลาใช้ Excel คือเรื่องสูตร
<laughs> ใช่ค่ะ เรื่องสูตรนี่เป็นอะไรที่ Copilot ช่วยได้เยอะจริง ๆ ค่ะ
มันช่วยยังไงครับ คือเราไม่ต้องจำชื่อฟังก์ชันยาวๆ หรือว่าลำดับอะไรพวกนั้นแล้วเหรือครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเราไม่ต้องจำเป๊ะๆก็ได้ แค่อธิบายสิ่งที่เราต้องการคำนวณนะคะ
อธิบายเป็นภาษาพูดเลย
ใช่ค่ะ ภาษาพูดธรรมดาเลย เช่นแบบอยากได้คอลัมน์ใหม่ที่คำนวณกำไรรวมของแต่ละแคมเปญการตลาด เฉพาะปี สองพันยี่สิบสอง
ครับ
Copilot มันก็จะเสนอสูตรมาให้เลย ไม่ว่าจะเป็นสูตรง่ายๆ หรือที่ซับซ้อนหน่อยอย่างพวก VLOOKUP SUMIF Index Match ที่แบบว่าเออบางทีเราก็ลืมๆไวยากรณ์มันไปแล้ว
โห ดีจัง แล้วมันแค่ให้สูตรมาเฉยๆหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ที่สำคัญคือมันอธิบายด้วยว่าสูตรนั้นทำงานยังไง
อ๋อ มีคำอธิบายให้ด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ดีมากเลยนะคะ เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยเรียนรู้ไปในตัวเลยทำให้เราเข้าใจว่า เออ ฟังก์ชันนี้มันทำอะไร แล้วต่อไปเราจะได้ประยุกต์ใช้เองได้มั่นใจขึ้น
เหมือนมีติวเตอร์ Excel ส่วนตัวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วในวิดีโอก็มีตัวอย่างด้วยว่า เราถามคำถามการใช้งาน Excel ทั่ว ๆ ไปก็ได้นะคะ เช่น จะสร้าง drop down list ทำยังไง Copilot ก็บอกขั้นตอนให้ได้
สุดยอดเลยครับ ทีนี้ขยับไปที่ความสามารถที่ดู Advanced ขึ้นมาอีกนิด Copilot นี่ช่วยเรื่องการเขียนโค้ดได้ด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็น่าทึ่งเหมือนกัน ในวิดีโอเขาสาธิตการสั่งให้ Copilot สร้างโค้ด วี บี เอ ให้
วี บี เอ คือ Visual Basic for Application ใช่ไหมครับ ที่ใช้เขียน Macro ใน Office
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เช่น เราอาจจะสั่งให้มันสร้างแมคโครที่แบบว่าเอ่อกดปุ่มเดียวแล้วส่งอีเมลรายงานสรุปยอดขายประจำสัปดาห์ให้เลยอะไรแบบนี้
โอ้โห อัตโนมัติเลย
ค่ะ หรือแม้กระทั่งช่วยเขียนโค้ด Python สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างเช่น การหาค่าผิดปกติ หรือ anomaly detection ในข้อมูลเยอะๆอะค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนกับว่ามันเปิดประตูสู่การทำงานอัตโนมัติ แล้วก็การวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะครับ แม้แต่คนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ก็เอ่อพอจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นผ่าน Copilot
แน่นอนเลยค่ะ อย่างฟีเจอร์ที่ชื่อ Advanced Analysis ที่มันใช้ Python ข้างหลังบ้านเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ
ครับ
หรือแม้แต่การช่วยแก้ปัญหาโค้ด วี บี เอ ที่เราอาจจะเขียนเอง แล้วมัน error มันติดขัดตรงไหน Copilot ก็สามารถให้คำแนะนำหรือเสนอโค้ดที่แก้แล้วให้ได้ด้วยนะคะ
มีช่วย debug โค้ดด้วย
ใช่ค่ะ ในวิดีโอก็มีตัวอย่างการแก้ error ง่าย ๆ ให้ดูด้วยค่ะ
ครับผม งั้นสรุปได้เลยว่า Copilot ใน Excel เนี่ย เป็นเครื่องมือที่เอ่อเรียกว่าช่วยทุ่นแรงได้มหาศาลจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจข้อมูลผ่านกราฟ การจัดระเบียบข้อมูลให้ดูง่าย
ค่ะ
การสร้างสูตรยากๆ แล้วก็ไปจนถึงการเขียนโค้ดอัตโนมัติทำให้เราได้insight ที่ต้องการเร็วขึ้น ง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ มันช่วยลดความซับซ้อน ลดเวลา แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ข้อมูลได้ชัดเจนมาก
ครับ ดังนั้นอืมประเด็นที่น่าสนใจให้เราอาจจะต้องลองคิดต่อจากที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ พอมันมี เอ ไอ เข้ามาเป็นผู้ช่วยเราใกล้ชิดขนาดนี้แล้วเนี่ย
ๆ ค่ะ
ในการจัดการข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล
มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน หรือวิธีที่เราเรียนรู้ หรือแม้กระทั่งวิธีที่เราตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราไปยังไงบ้าง
น่าคิดต่อเลยครับ
ค่ะ ก็อยากให้ลองนำไอเดียจาก สิบ วิธีที่เราคุยกันจากในวิดีโอเนี้ยค่ะ ลองไปปรับใช้กับการทำงานของแต่ละคนดูนะคะ ไม่แน่อาจจะค้นพบวิธีใหม่ๆ ที่ทำให้ทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้นแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีค่ะ